แม่บ้านรีวิวสวัสดีค่ะ วันนี้เมนูทำง่ายกินได้อร่อยด้วยนะคะ เป็นขนมแบบคลีนนะคะ ขนมกล้วยนั่นเองค่ะ สูตรกระทะค่ะ เราไปดูส่วนผสมกันเลย มีกล้วยสุกนะคะ ใช้ประมาณครึ่งหวีนะคะ ถ้าได้กล้วยสุกงอมก็จะยิ่งหวานมากขึ้นนะคะ ถั่วลิสงคั่วสุกเรียบร้อยค่ะ อันนี้เป็นแมคคาเดเมียค่ะ สุกแล้วเหมือนกัน แล้วก็งาขาวงาดำค่ะ อันนี้ยังไม่สุกนะคะ เราต้องไปทำให้มันสุกก่อนเนาะ มะพร้าวขูดค่ะ เดี๋ยวเราไปทำให้งาสุกดีกว่านะคะ ด้วยการนำไปอบในเตาอบนะคะ ก็เทลงไปบนกระดาษฟอยล์นะคะ ลองแล้วก็เกลี่ยเลยค่ะ ปริมาณการใส่พวกเมล็ดธัญพืชนะคะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ชอบมากใส่มากได้เลยนะคะ มันทำให้ขนมมันยิ่งอร่อยนะคะ มีกลิ่นหอมด้วย จากนั้นนะคะเราก็นำไปเข้าเตาอบที่อุณหภูมิประมาณ 150 องศา ไฟบนไฟล่างได้หมดเลยนะคะ ใช้เวลาประมาณ 20 นาทีนะคะ เราจะรู้ได้ไงว่ามันสุกแล้วนะคะ ให้เอามาชิมนะคะ มันก็จะไม่มีกลิ่นเหม็นเขียวนะคะ จะมีกลิ่นหอม ก็แสดงว่าสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมถั่วกันเลยค่ะ เอาถั่วใส่ถุงนะคะ กันกระเด็นเราจะใช้สากนะคะ ในการทุบ เอาแบบหยาบๆก็พอค่ะ เพราะว่าเวลาเคี้ยวมันก็จะได้แบบโดนเนื้อถั่วมันก็จะกรุบๆกรอบๆหน่อยเนาะ แมคคาเดเมียก็ทำเหมือนกันค่ะ อันนี้ซื้อมาจากซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเลยค่ะ ซองเล็กๆ อันนี้สุกแล้วก็ประมาณ 20 บาทได้นะคะ แพงเหมือนกันเนาะ อาจจะใส่เป็นอย่างอื่นได้นะคะ พวกอัลมอนด์ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ เมล็ดฟักทอง เมล็ดทานตะวันนะคะ ได้หมดเลย จากนั้นก็ไปเตรียมกล้วยเลยค่ะ ปอกเปลือกแกะเปลือกออกนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปในชามผสมนะคะ กล้วยไม่ค่อยสุกเท่าไหร่นะคะ คือสุกแหละแต่มันไม่งอม ปกติทำอาหารก็จะใช้แบบทำขนมก็จะเป็นกล้วยแบบงอมๆหน่อยนะคะ คือสูตรนี้นะคะได้มาจากป้ารุ้งนะคะ ตาม IG แกอยู่แกเป็นสายอาหารคลีน แกชอบทำแล้วหน้าตาอาหารแกน่ากินมาก สีสวยมากเลยนะคะ ถ้าใครสนใจอาหารคลีนก็ไปตาม IG แกได้นะคะ ชื่อว่า I am รุ้งนภานะคะ เขียนติดกันเลยค่ะ ภาษาอังกฤษนะคะ เราขยำกล้วยให้ละเอียดเลยนะคะ อยากละเอียดมากแค่ไหนก็แล้วแต่เลยค่ะ จากนั้นก็เทส่วนผสมอย่างอื่นลงไปเลยค่ะ ก็จะมีมะพร้าวขูดนะคะ แล้วก็ถั่วต่างๆ ใครจะใช้เป็นมะพร้าวแบบขูดเป็นเส้นเล็กๆหรือหั่นเป็นมะพร้าวน้ำหอม มะพร้าวอ่อนอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะคะ แล้วแต่ชอบเลยเนาะ แล้วมันไม่มีสูตรตายตัวหรอกนะคะ แล้วแต่วัตถุดิบที่เรามีด้วยค่ะ แล้วก็คนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ อาหารคลีนนี่ก็ ใช่ว่ากินแล้วจะไม่อ้วนนะคะ เพราะว่า ดูๆไปมันก็แคลอรี่สูงอยู่นะคะ แต่ว่ามันได้ประโยชน์มากกว่า ถ้าเทียบสมมติว่าเทียบกับพิซซ่าอย่างเงี้ยนะคะ แคลอรี่เท่ากัน แต่ว่าอันนี้มีประโยชน์กว่านะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะเอางาของเราที่อบไว้นะคะ มาเทลงไปเลยค่ะ ค่ะ พอสุกแล้วมันก็จะมีกลิ่นหอมนะคะ ถ้าใครไม่มีเตาอบใช้ไมโครเวฟได้นะคะ แต่ว่าอาจจะต้องแบบคอยเช็คดูนิดนึงนะคะ หลายรอบหน่อยนะคะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันค่ะ การที่เราจะได้ประโยชน์จากงาเนี่ยนะคะ บอกว่ามันต้องเคี้ยวให้ละเอียดนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจึงนิยมแบบกินแบบงาที่บดละเอียดแล้วเอาไปโรยใส่เครื่องดื่มโรยใส่พวกข้าวอาหารต่างๆค่ะ เพราะว่าถ้าเรากินเป็นเม็ดอย่างนี้ลงไปนะคะกระเพาะเรามันย่อยไม่ได้ มันก็จะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนะคะ แต่ว่ามันก็เพิ่มหน้าตาสีสันให้อาหารนะคะ ถ้ากะว่าคงเคี้ยวโดนบ้างเลยเนาะ <laughs> จากนั้นนะคะก็ไปเตรียมกระทะของเราเลยค่ะ เราจะใช้น้ำมันนะคะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น หยดลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใช้แปรงทานะคะ อันนี้มันก็กันติดกระทะนะคะ เสร็จแล้วก็เปิดเตาแก๊สได้เลยค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะ ใช้ไฟอ่อนถึงกลาง แต่ว่า ป้ารุ้งแกแนะนำว่าไฟอ่อนอ่อน ทำเหมือนทำแพนเค้กอะนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆนะ เดี๋ยวมันจะไหม้ได้ จากนั้นเราก็เกลี่ยเลยค่ะ เกลี่ยให้แบบมันกระจายกระจายนะคะ ให้ทั่วถึงค่ะ ลองปิดฝาอบไว้ให้มันสุกสักนิดนึงก่อนนะคะ ใช้ฝาหม้อหรือฝาอะไรก็ได้ค่ะ ปิดให้มันอบนะคะ ให้กล้วยมันสุกค่ะ หรือว่าใครจะโรยหน้าด้วยถั่วต่างๆ ตั้งแต่ทีแรกเลยก็ได้นะคะ อันนี้แม่บ้านรีวิว อบไปสักระยะหนึ่งก่อน แล้วก็ค่อยมาโรยถั่วนะคะ เพิ่มสีสันเพิ่มหน้าตาให้มันยิ่งน่ากินยิ่งขึ้นไปนะคะ แล้วก็จะโรยด้วยมะพร้าวขูดนะคะ มะพร้าวขูดซื้อมาครึ่งกิโลก็ยังกินไม่หมดเลยนะคะ ซื้อมาทำ ขนมถั่วกวนนะคะ จากคลิปก่อนหน้านี้นะคะ โรยไปเลยค่ะ เพิ่มสีสัน เพิ่มความมัน จากนั้นนะคะ แล้วก็อบอีกสักระยะหนึ่งนะคะ ให้มันเริ่มแห้งๆนะคะ มันเริ่มสุกแล้วนะคะ แนะนำให้ใช้ไฟกลางนะคะ อันนี้แม่บ้านรีวิวใช้ไฟอ่อนนะคะ อันนี้แม่บ้านรีวิวไฟมันไม่ค่อยอ่อนเท่าไหร่ มันจะมีกลิ่นไหม้นิดนึงนะคะ เราจะปล่อยให้มันเย็นเลยนะคะ ให้มันเซตตัวนะคะ พอเราปิดเตาแก๊สเปิดฝาออกนะคะ ก็ให้มันเย็นก่อนแล้วมันจะเริ่มแบบแห้งนะคะ จากนั้นก็เอาไปใส่ในจานพร้อมเสิร์ฟเลย นี่ค่ะ มันไหม้นิดนึงนะ แต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ กินได้ก็เขี่ยๆนะคะ มันจะติดอยู่ที่ก้นขนมด้วยนะคะ ตัดเหมือนเค้กเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะชิมให้ดูนะคะ ชิมประมาณนี้ นี่ค่ะ ไหม้นิดนึงนะ เขี่ยออกได้นะ แต่มันก็กินได้แหละ เพราะฉะนั้นอย่าทำหนาเกินไปนะคะ แล้วก็ใช้ไฟให้อ่อนที่สุดนะคะ รสชาติมันก็เหมือนขนมกล้วยนะคะ แต่มันไม่มีแป้งเนาะ แล้วก็มันจะออกแบบหวานๆเปรี้ยวๆของเนื้อกล้วยนะคะ ซึ่งมันอร่อยมาก แล้วก็มีความมันของมะพร้าว แล้วก็ความกรุบกรอบของพวกถั่วนะคะ อร่อยจริงๆค่ะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ ขนมคลีนนะคะ สูตรแบบสูตรกระทะค่ะ ต้องขอบคุณป้ารุ้งด้วยนะคะ สูตรนี้อร่อยจริงๆ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แม่บ้านรีวิวด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ